ครับพี่น้องสวัสดีครับ ตอนนี้พ่อเด่นยังอยู่บ้านดงสารอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ทันได้เมียบ้านเด้อพี่น้องเนาะ รอน้องตั้งกับแม่จันลาอยู่เพิ่นเข้าไปในบ้านเพิ่นทันได้ออกมาอยู่ ตอนนี้ก็อยู่บ้านผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ ก็รู้สึกเว้งว้าง <laughs> เว้งว้างจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ มันก็สิ้นก็ซ่าไปแล้วเนาะพี่น้องอยู่ได้ โอ้ยอันเดียวอัน ข้างหน้านี่เหลือต้นเดียวบอกน้องตั้งเอาไปซ้ำอยู่เพราะท่านเห็นไปปลูกอยู่ ก็รอเพิ่นอยู่พี่น้องเพิ่นเลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยเนาะ ว่าเป็นอยู่ การ ดำรงชีวิตของพ่อเด่นกะ รายงานให้พี่น้องได้เบิ่ง ไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ โอ้อันนี้ งามเด้พี่น้อง อันนี้ใบเตยเอามาแต่ยายเพี้ยนพุ่นล่ะพี่น้องนี่ มาแต่อุดร หมู่นี้มันเป็นร่องน้ำพอดีมันนั่นนั่น มันก็งามเนาะมันถึงน้ำดู ครับพ่อเด่นพายางส้มสวนจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ส้มสวนห้างๆ <laughs> อ้อยก็งามเนาะพี่น้องเนาะอ้อยงามเด้นี่พ่อเด่นเอามาปลูกใส่ร่องน้ำมันไป กับทุ่นเนาะ ต้นอันนี้พ่อเด่นวันสิตายพ่อเด่นก้นมาปลูก มันยังขึ้นอยู่บ่ตาย อืมคนบ่ได้อยู่คนบ่ได้ใส่น้ำนี่ทุ่นบ่งามพี่น้องแต่พ่อเด่นตอนพ่อเด่นอยู่นี่งามอีหลีเด้ใส่น้ำแล้วงาม แต่ก่อนพ่อเด่นเลี้ยงกบอยู่นี่เนาะมันใหญ่ล่ะ พ่อเด่นก็เลยเอาออก แม่จันลาเพิ่นว่าเพิ่นเห็นหลายตัวหาหลายตัวอยู่ว่าซั่น นี่นี่ บอกเพิ่นได้น้ำได้อยู่เพิ่นว่ามันเปลียงไฟป๊าดบ่ฮู้ต้นนี่แหม ยาวงามขนาดนี้พี่น้อง เขาเอิ้นพันธุ์หยังบ่เนาะ โอ้ ต้นนี่ก็ใหญ่ขนาดมันน่ะ มันเกิดเองเด้พี่น้องนี่เพิ่นที่แรกแม่จันลาเพิ่นมาปลูกอยู่นี่แหละ เอ้อ โอ้ย น้ำแห้งหมดแล้ว <laughs> พ่อเด่นย้านล้างอยู่ แล้วแต่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะพ่อเด่นบ่ได้อยู่เฮ็ดแล้ว ต้นกล้วยก็งามงาม บักม่วงต้นนี้พ่อเด่นเอามาปลูกไว้อะ แตะโดนแล้วแต่อันหม้องนี้บ่ทันได้คว้างใส่ไก่เนาะพี่น้องเนี่ย บักม่วงนี่บ่ตายเด้อพี่น้องบักม่วงนี่ปลูกได้ก็บ่ตายบักม่วงกับต้นบักมี่ อันนี้พ่อเด่นทาบนี่พี่น้อง มันบ่ได้เอานั่นหรอกพ่อเด่นทาบ ทาบกับต่อต่อที่เพาะเมล็ดนั่นพี่น้อง อันนี้นี่สามปีได้กินหมากเด้พี่น้องนี่ก็ได้เอาที่ว่าต้นมันเป็นหมากแล้วมาเฮ็ดเนาะ ต้นสีดาก็บ่งาม น้องตั้งเพิ่นมาหม้างไฟอยู่นี่ไปใส่เฮียนแล้วเนาะ พ่อเด่นต่อไว้บ่ได้เปิดจักเที่ยเปิดเที่ยสองเที่ยนี่ล่ะ หมู่นี้มันอยู่น้ำนี่มันบ่ทันได้บก หมู่อื่นบกหมดแล้ว มันมีฮอยนกลงมากินอยู่ตัวนี้เนาะ นี่ก็สิปลาดุกล่ะพี่น้อง ตอนมาตั้งกรุงเทพใหม่ๆพี่น้องมาเฮ็ดอันนี้เนาะเฮ็ดด่างล้อมว่าสิเลี้ยงกบให้มันเต็มหมดนะอยู่นี่เฮ็ดคลองใส่ไก่อยู่นี่ วันนี้มันก็ บ่ได้เฮ็ดแล้วพี่น้อง แล้วก็เพิ่นสิเฮ็ดเอาเนาะบ่ได้ก็สิปล่อย คือว่าบ่ได้มาอยู่นี่แล้วบ่ได้โอ้ปลาหยังนี่ โอ้ปลานิลมันขึ้นมานี่เนาะ ถ้าพ่อเด่นอยู่น้ำบ่บกจักเที่ยแล้วนี่พี่น้อง ขึ้นใส่ ต้นส้มโอนี่บ่ใหญ่พี่น้องมาปลูกใกล้ต้นไผ่นี่เนาะ นี่ซ้ำเก่าอยู่ดิ สองกกมีสองกกพ่อเด่นสิบ่ปลูก ใกล้ต้นไผ่นี่พี่น้อง น้ำขาก็บกแล้วหลายแล้วจักหน่อยก็แห้ง ตอนนี้พ่อเด่นอยู่ผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นทันได้มาเพิ่นเข้าไปในบ้านอยู่เพิ่นนั่น ไปทำธุระเพิ่นอยู่นะจักหน่อยเพิ่นก็ออกมาดอก พี่น้อง ต้นมะม่วงพ่อเด่นมาเสียบไว้ก็บ่ตายแล้วอันนี้พ่อเด่นตอนเองนี่ตอนอยู่ของต้นแม่หญิง ตอนเราก็มาปลูกไว้ จักหน่อยก็เป็นฮ่ม <laughs> น้ำบกหมดแล้วพี่น้องน้ำบกหมดแล้ว ครับก็มาส้มไปสำหรับพี่น้องเนาะ คนเคยอันนี้บ่ได้อ้างเลยพี่น้องนะก็คือว่าคนเคยเฮ็ดอยู่นี่เคยย่างเล่นอยู่นี่พ่อเด่นก็ย่างเข้ามา ส้มมาหยังก็ซื่อนี่ล่ะมันบ่แม่นของพ่อเด่นเนาะอันนี้ที่เป็นที่ของแม่จันลา ต้นมะพร้าวสิได้กินหมากบ่บุ ทรงบ่คือพุ่นละหลาย มันแห้งเนาะ พ่อเด่นก็สิไปพัฒนาอยู่บ้านเจ้าของพุ่นล่ะพี่น้องโอ้ก็ใช้เวลาอีกโดนพี่น้อง พ่อเด่นก็สิ หาถ่ายคลิปเป็นอาชีพหลักพ่อเด่นเนาะ พ่อเด่นก็สิไปหาถ่ายที่ว่า พี่น้องสนใจพี่น้องอยากเบิ่งเนาะพ่อเด่นก็สิ พยายามหาคอนเทนต์อยู่พี่น้องพยายามหาจุดยืนของเจ้าของอยู่มันทันได้พ้อเนาะพี่น้อง พ่อเด่นถ่ายลงคนก็ เบิ่งบ่ค่อยหลายเนาะคันถ่ายพ่อเด่นนี่คนก็เบิ่งหลายอยู่ แต่ว่าพ่อเด่นอยากถ่ายแบบวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮานะพี่น้องถ่ายแบบ เอ่อ แบบการต้องการการดำรงชีวิตของคนอีสานบ้านเฮานะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้มันอยู่ระหว่างการที่ว่า จังได๋ล่ะพี่น้อง มันบ่ปกติแล้วพี่น้องถ้าครอบครัวปกตินี่มันบ่เป็นจังซี่ดอกพ่อเด่นก็สิสร้างผลงานออกมาดีแล้วอยู่ดีพ่อเด่นว่า วันนี้พ่อเด่นมันปกติสร้างผลงานบ่ได้พี่น้อง ใช้เวลาโดนเติบอยู่พี่น้องแต่ว่าดีนะพี่น้อง เพราะว่าพ่อเด่นก็คิดอย่างหนึ่งเนาะพ่อเด่นมาเฮ็ด YouTube พ่อเด่นเฮ็ดผู้เดียวเนาะพี่น้องเฮ็ดผู้เดียว ดันเจ้าของผู้เดียวแล้วที่นี่มันดังคักโพดพี่น้อง ช่องของพ่อเด่นมันดังคักที่นี่ มันเลยมากับความแบบว่าเสียของรักของหวงไปจังซี่นะพี่น้องพ่อเด่นคิดว่าเนาะ คล้ายๆว่าเป็นทุกขลาภประมาณนี้นะพี่น้อง เพราะว่ายูทูบเบอร์นี่ถ้าอีหลีบ่อีหลีนี่บ่ดังมาง่ายเด้พี่น้อง พ่อเด่นเฮ็ดเจ็ดเดือนแปดเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนนี่แหละคนติดตามพ่อเด่น เกือบถึงเดือนละหมื่นเนาะพี่น้องตามพ่อเด่นไทย แม่จันลาอยู่นี่เนาะ บ่มีกำลังใจพ่อเด่นก็กัดฟันสู้ บ่เคยถิ่มคลิปจักเที่ยพี่น้อง ปวกขึ้นเด้อพี่น้อง ปวกขึ้นต้นบักม่วง อันน่ะต้นบักม่วงเพิ่นตายต้องเอาออกก็ซั่นต้นบักม่วงสิตายเนาะ อันต้นกล้วยก็สิได้มาปลูกอยู่นี่รู้จักบ่พี่น้องพ่อเด่นมาแต่กรุงเทพเนาะหน้าฝน พ่อเด่นกลมาตู้ดอน บัดทีนี้บ่มีหยังปลูกพ่อเด่นฟ้าวปลูกก้นก้นก้นแล้วก็เสียบไว้เลยหนีไปกรุงเทพเลยพี่น้อง มันเกิดมันบ่ตายบาดนี้ มันเกิดของมันเองอันนี้ก็เป็นอัน ปีแล้ว พี่น้องอันต้นมะม่วง นี่พ่อเด่นเอากิ่งมาทาบด้วยนี่ มันสิเป็นคนละพันธุ์อันนี้สิเป็น อันนี้สิเป็นพันธุ์บักม่วงใหญ่พี่น้องอันนี้เป็นบักม่วงเจ๊ะบักม่วงอันน้ำดอกไม้นี่ คนละอัน พ่อเด่นมาทาบทิ่มไว้ อืมหกตึงๆพี่น้องเอ้ย ครับพ่อเด่นมาถ่ายทำว่า ตอนนี้พ่อเด่นอยู่ไสซื่อเนาะพี่น้อง ถาคุณแม่เพิ่นอยู่เพิ่นไปเฮ็ดธุระเพิ่นไปเฮ็ด นั่นเพิ่นทันออกมา พ่อเด่นก็นอนเล่นอยู่เรือนนี่ล่ะผู้เดียว พุ่นละช่วงคันว่าซั่นก็สิช่วงเที่ยงๆเนาะพี่น้องพ่อเด่นยังสิได้กลับบ้านเนาะ เป็นจั่งใดบุถามแม่จันลาก่อนคุยกับแม่จันลากับน้องตัง เพิ่นว่าสิไปนำเนาะเพิ่นว่าสิไปเล่นนำ บ่รู้ว่าเราสิไปแท้บ่แท้จั่งซี้เนาะ ทีแรกว่าสิพากันกลับแต่มื้อมื้อคืนนี่ล่ะ บัดนี้บ่ได้กลับ มาคุยกันกับหลวงพ่อหลวงตั้ง เพิ่นก็ว่า พ่อเด่นนี่ดวงบ่ดีนะอายุครบสี่สิบเจ็ดปีเนาะพี่น้อง พ่อเด่นสี่สิบเจ็ดปี บัดนี้มันตกปีบ่ดีนะ บัดนี้ หลวงพ่อน้องตั้งนี่เพิ่นก็อยากให้พ่อเด่นอยู่ซะก่อนบ่อยากให้พ่อเด่นขับรถกลางคืนเนาะเพิ่นย้านเกิดอุบัติเหตุอิหยังประมาณนี้แหละ เพิ่นว่าเพิ่น เพิ่นเบิ่งพ่อเด่นแต่โดนแล้วเด้เพิ่นก็ติดตามช่อง YouTube พ่อเด่นแต่โดนแล้วเพิ่นก็เบิ่งว่าพ่อเด่นมีเคราะห์อยู่นี่เพิ่นมีเคราะห์อยู่ เพิ่นเลยจะแก้เคราะห์ให้พ่อเด่นจักหน่อย พ่อเด่นก็เลยบ่ได้เมียเนาะ ก็เลยคุยกับเพิ่น ครับ คลิปนี้ก็สิส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะพ่อเด่นบ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับ